เอา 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 ก่นจนหน้าเพิ่นสิขาด
ที่มันอยู่ ที่จะเป็นดินเหลี่ยมๆ แบบนี้
หนูไม่ได้หักมันออกเหรอ หนูจับมาเองเลยเหรอ อ่ะ เอาลง เอาลง คู่ถัง เสียมอยู่ไหน ไปเอาเสียมมา อยู่กับย่า เดี๋ยวย่าก็ลืม ไปเอามา ยังบ่ออกมา
จับเอา
ตัวนิดเดียว เอา
นี่มันตุ่ม
ฮะ โอ้ย นี่บอกฮูอีปู
แม่น เห็นตัวไป
บอกแล้ว เป็นไงเคน ได้ไหม โอ้โห เอามา เก่งจังเลย
เดี๋ยวเอาปากใส่หน้า
บ่เหลือหยังแล้วอีปู
เอา
บ่อยู่
ยังวะ
บ่อยู่ เอากล้วยนี่ละกล้วยนี่โอ้ยหัว
เอา
หาให้มันกัน
มันหายากขนาดนั้นเลยปะ ได้ไหมพีท
แต่อันนี้ก้ามมันใหญ่หนูย่าด้วยหักออกให้ก้ามมันใหญ่
เหรอก้ามมันใหญ่เหรอ
สองหูวะพร้อมกันเลย
เอาบ่แม่น เอาบ่แม่นหนูหอยกัน
ตัวละ
มีจักตัว
นี่ตัวหนึ่งก่อน
ถ้ารู้ได้ไงว่ามันมีสองตัว
มีสองหู เอา
เอาลงไปแล้ว
แท้มีแต่ตัวมันเด้อ แต่ก็เสียงานมันคนบ่ได้
มาส่งกัน บุ้ย ลงต่ำๆ เนี่ย เอามา บังแล้วทีนี้ มือบัง เอามา อุ้ย
เนี่ย หูหนึ่ง โอ้ย บ่เลย เอาไว้ หูตัวมัน
โอ้ย อย่ามาเห็นโตมันถออ่ะ
นี่ นี่ นั่นๆ ถ่ายเข้าไปเบิ่ง
โอ้ย บ่เห็น
กองมาอีก กองมาอีก
โอ้ กล้องมันก็มีดินวะทีนี้
นี่ดิ
ได้แล้ว
ได้ยัง
ของให้หา
โอ้โห มันทำไมแสงแบบเนี้ย พ่อทำเหรอเนี่ย
เนี่ย มันยังสิให้หักขาอีกอยู่
ตัวแม่
เอาตัวนี้ก็ได้
เอา ยังไม่ถ่ายเลย
หักเบิดแล้วก็ซ้ำ
เออ
มันมีปูล่ะ